สวัสดีทักทายเช้านี้จากเพื่อนๆ วันนี้ก็เอาบรรยากาศ สวนป่ามาฝาก เช้านี้ก็ บรรยากาศสวนป่ามาฝากจ้า ไม่ได้ทักทายกันมา เป็น อาทิตย์แล้วเนาะไม่ได้ทักทายเพื่อนๆ ยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ วันนี้ก็ รู้สึกว่า เข้ามา สวนป่ารู้สึกสดชื่น ค่ะเอาบรรยากาศเอาวิว ธรรมชาติธรรมชาติสวนป่า <coughs> ขอโทษทีค่ะ ยังไม่ค่อย ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็ อยากมาทักทายเพื่อนๆเนาะ คิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยมาทักทาย เอาอากาศยามเช้า ที่ บริสุทธิ์ มาฝาก เพื่อนๆ สวนป่า นี่คือสวนป่าค่ะ ป่าสงวนค่ะสวนป่าสงวน เอาวิวเอาบรรยากาศมาฝาก ค่ะลมลื่นดีค่ะตอนเช้า บรรยากาศดูดีมาก สดชื่นค่ะ มาเติม <coughs> กำลัง เติมพลังบวกบวกให้กับตัวเองเติม ให้มันสดชื่น ค่ะ บรรยากาศยามเช้า นอน พาชมบรรยากาศเนาะ โน่นคือป่ายาง ตรงนู้นสวนยาง สวนมันสวนยางค่ะ สวนยูคา วันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ชม ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆนะคะยืนยันตัวตน พอดีรู้สึกสดชื่นขึ้นหน่อยหนึ่ง หลังจากที่ว่า เป็นหวัดมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วเนาะตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ เริ่มเป็นตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลย ที่ขึ้นเยอะ เลยมาทักทายอยากมาทักทายเอาแล้วเอาบรรยากาศ ที่สดชื่นสดชื่นตอนนี้มาให้ดูให้ชม ค่ะ จะได้สดชื่นไปด้วยกันค่ะ ถ้ายังไม่ได้ไปทักทายหรือตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษด้วยนะคะ อย่าเพิ่งลืมกัน นะคะเพื่อนๆ ยังเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บทุกคน รักนะทุกคน